เรื่องจริงเป็นแบบนี้ YG แถลงประเด็นข่าวเดทลิซ่าBlackpinkครั้งแรก ยังคงเป็นที่จับตากันอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นข่าวเดทของลิซ่าBlackpinkและเฟรดริก อาร์โนลด์ทายาทมหาเศรษฐีเครือแบรนด์หรู LVMH ล่าสุดวันที่ 12 สิงหาคม 2023 นิวเซ่นได้นำเสนอข่าวอ้างอิงถึงตัวเท่นของ YG Entertainment ถึงประเด็นแถลงข่าวเดทครั้งแรกว่าเราไม่สามารถยืนยันข่าวการออกเดทของลิซ่าได้คำตอบนี้มีความเป็นไปได้2ประการ คือลิซ่าต้องการให้ชีวิตส่วนตัวของเธอหรือข่าวลือไม่เป็นความจริง YG ระบุจุดยืนที่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์การออกเดทของจีซูเท่านั้น